ครับสวัสดีนะครับ อยู่ตอนเช้ากับอากาศเย็นๆนะครับเมจ๋า เมจ๋า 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 ไหน เมจ๋า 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 เม อะไร ลมหนาวหนาว เมจ๋า เมจ๋า หนาวไหมครับเมจ๋า เมจ๋า หนาวไหม สวัสดีครับสวัสดีครับ หนาวไหมครับ เม ลมเย็นมากเลยครับ วันนี้ลมแรงกว่าทุกๆวันครับวันนี้ ลมแรงกว่าทุกๆวันนะครับวันนี้ เมจ๋า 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 ดูแลสุขภาพด้วยนะครับทุกๆท่านนะครับ เริ่มอากาศหนาวแล้วนะครับ อากาศเย็นแล้ว สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ Good morning Good morning หนูจะคายทำไมเมเอ้ยกินเยอะๆจะได้โตเป็นสาว สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะโมเมสาวสวย สวยแล้วสวยอีกกำลังรอไลฟ์สดเมค่ะ ที่บ้านยังฝนตกทุกวันโอ้โห ที่บ้านยังฝนตกฝนทุกวันค่ะ ครับ นี่ก็ภาคอีสานก็ส่วนมากก็จะลมอย่างนี้ครับช่วงนี้ เดี๋ยวก็จะถึงปีใหม่ก็จะเป็นอะไรหน้าร้อนแล้ว หน้าร้อน ครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ควานเขียวก็เต็มที่ครับการดูแลสุขภาพครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับขอบคุณนะครับทุกๆกำลังใจครับ ก็เพิ่งตัดอ้อยมาครับ อืมตัดอ้อยมาครับ อากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับ เริ่มหนาวแล้วดูแลสุขภาพด้วยนะควานเขียวครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับ ไหนครับเดี๋ยวควานเขียวก็จะขออนุญาต ทำความสะอาดให้โมเมต่อนะครับ เอาไว้ตรงนี้แหละเพื่อว่าไอ้ป้องกันลมครับ ลมแรงมากเลยครับ ครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับขอบคุณนะครับทุกๆกำลังใจนะครับ มาไปนะถึงไป เดินหมด ไปไหนเมมานี่กินยากนะ ครับขออนุญาตทำความสะอาดให้โมเมก่อนนะครับ นี่ มา มาแล้วมา จ๋า มาตรงนี้ครับ เหนื่อยมากนะครับ มากินเยอะ แม่ ครับผมขอบคุณนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับต้องขอโทษขออภัยครับทำความสะอาดน้องเมย์ครับ มาให้กำลังใจควานเขียวครับผมขอบคุณนะครับคุณพี่วันเพ็ญนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับ แดดจ้าแต่เช้าเลยอากาศดีครับผม เมจ๋าหนาวไหม เมจ๋า หนาวไหมครับ อรุณสวัสดิ์เมจ๋าครับพี่อินสวัสดีครับ โมเมจ๋าครับผมขอบคุณนะครับทุกๆกำลังใจครับโมเม เช้าคิดถึงบักจอยไหม เรื่องคิดถึงบักจอยนี่ คง <laughs> สวัสดีจ้าโมเมขอบคุณนะครับ นี่สวัสดีจ้าขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับ เมจ๋า เม เมจ๋า ไม่สวยเลยครับไม่สวยเมจ๋าสวยครับ สวยๆเมจ๋าสวยๆย่อขาลงสวยๆครับเมจ๋า จ้า สวัสดีครับน้องโมเมครับสวัสดีครับสวัสดีควานเขียวสวัสดีครับสวัสดีโมเมสวัสดีครับคุณพี่เพนครับจากอเมริกาครับ นี่จ๋าคนสวยทั้งหน้าตาและจิตใจครับคุณปิยกรนะครับขอบคุณนะครับ พี่ปุ๊กไอเมจ๋าคอย ยิ้มหวานๆจะไปทำงานแล้วเมย์ยิ้มหวานหน่อยครับเมจ๋าบุญสุบุญเอายิ้มหวานหน่อยครับไหนยิ้มยังไงครับ ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน ไหนครับไม่หวานเลยยิ้มหวานครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณ ทุกๆกำลังใจเลยนะครับ ลมแรงมากครับต้องขอโทษขออภัยมากครับลมแรงมากเลยครับ Morning ค่ะโมเมครับผม Good morning ครับ เดี๋ยวควานเขียวขออนุญาตเอาอ้อยลงอีกครับ ไปตัดอ้อยมาครับ ชีวิตนี้โมเมขาดอ้อยไม่ได้นะครับขาดความหวานไม่ได้โมเมครับ ต้องมีกับอ้อยเอ้ยกับแกล้มเช่นอ้อยนี่แหละครับ ขาดอ้อยแล้วโมเมจะ จะไม่หวานครับ เม ลมก็แรงมากเลยครับ เออขอบคุณทุกๆกำลังใจครับไม้กันสั่นนี้ช่วยควานเขียวได้เยอะมากๆเลยครับ ช่วยเยอะได้มากๆเลยไม้กันสั่นครับต้องขอบคุณมากๆเลยครับทุกๆกำลังใจนะครับ อ้อยไหม กินเยอะแม่กินเยอะ เดี๋ยวโตเป็นสาว กินยาคายอย่างนี้ เมจ๋า เมจ๋า ถ้าหนูเห็นใจควานเขียวหนูอยากคายสิ ไม่มี หนูอยากคายอ่ะ อืม ครับไปทำงานครับผมขอบคุณนะครับทุกๆกำลังใจครับ สวยที่สุดเลยขอบคุณนะครับเมย์น่ารักขอบคุณนะครับ มอร์นิ่งค่ะเมย์จ๋าขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับ เมย์จ๋า เมย์ เมย์จ๋า <laughs> แรงโมเมย์กินอ้อยอะ หนูจะขายทำไม สวัสดีเมย์จ๋าแดดเช้าเลยครับผมแดดแต่ลมเย็นมากพี่ปุกกี้ ลมเย็นๆเลยครับ นี่ ครับเดี๋ยวควานเขียวก็จะไป เล่นกับบัวบานต่อครับ ไปเล่นบัวบานแล้วก็อาจจะแวะไปเล่นกับน้องดาวด้วยครับ ย้อนแสงนะควานเขียวครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับเดี๋ยว ควานเขียวขออนุญาตจบไลฟ์สดจะไป ดูบัวบานต่อครับ หนาวไหมลูกโมเมไม่หนาวป้าอรไทยกำลังพอดีเลยครับ ขอบคุณนะครับคุณป้าอรไทยนะครับจากเชียงใหม่ สวัสดีครับขอบคุณนะครับทุกๆกำลังใจครับสวัสดีครับ เมย์